วันนี้พี่ซื้อของกินเจ้าอร่อยมากินด้วยกันเนาะ
ไม่ดีกว่า พอดีไม่อยากร่วมโต๊ะ
กับคนที่ไม่พูดดีกว่าป่ะพิชชี่ไปกันเถอะ
จะทำร้ายเขาอีกอะสิ
ไม่ใช
แค่เนี้ยยังดังไม่พออีกเหรอพี่เปิ้ลทำสิ
่
ทำอีกสิ คราวเนี้ยฉันจะประจานให้ดังกว่าเดิมแน่
ก็บอกแล้วไม่ได้ทำอะไร
อ้อมถ่าย ถ่ายเลยแก
ไม่ได้ทำอะไร สวัสดีจ้าน้องๆทุกคน เมื่อวานอ่ะพี่เปิ้ลไปทำบุญมาแล้วก็เลยมีขนมมาฝากน้องๆด้วยจ้ะ
ขอบคุณมากค่ะแต่ทีหลังไม่ต้องนะคะไม่ชอบนิสัยอุ๊ยไม่ใช่ค่ะ ไม่ชอบทานขนมแบบนี้อะค่ะใช่ไหมพิชชี่
ใช่ อ๋อ แล้วก็ไม่ชอบสร้างภาพด้วยอ่ะ ใช่ปะเบล
อุ๊ยแก คิดมาคิดมาแล้วอะแก ดูสิ ดูสิไลฟ์สุดๆไปเลยอะ ดูไลฟ์มากแล้วก็วิ่งหนีไปอะไม่สงสารเลยสักคำเลยอะ
เปียกไปหมดเลยอะ
เลยอะร้ายมากสงสารบุญมากเลยอะฉันน่ะ
สาร ไปแล้วแก
ไปแล้วใช่ไหม แกดูสิพี่เปิ้ลไลฟ์มากเลยอะดูกี่ทีกี่ทีก็รับไม่ได้
เออ เป็นฉันนะ ไม่กล้ามาแล้วแหละ ถ้าจะแทรกแผ่นดินหนี
สวัสดีค่ะทุกคน
พิชชี่ดูในไลน์ดิเมาส์กันไม่หยุดเลยอะแก
ดูสิ
เปิดดูสิ
ก็แน่ละสิทำซะขนาดเนี้ย ใครจะไปรับได้วะแก
ใช่
แย่เนาะ อุ้ย มาโน่แล้วอะแก
มาแล้วอะ
วันนี้พี่ซื้อของกินเจ้าอร่อยมากินด้วยกันเนาะ
อ๋อ ไม่ดีกว่า พอดีไม่อยากร่วมโต๊ะ
กับคนที่ไม่พูดดีกว่าป่ะพิชชี่ไปกันเถอะ
ไป
พิชชี่ดูนั่นดิ เอาไงดีแก
ต้องตามห้ามพลาด
ป่ะ
เร็วๆแก
ฉันรอฉันด้วยสิแก
แกเร็วๆ แกลุงคนนั้นน่ะ
เฮ้ยลุงคนเดิมเลยอ่ะ เฮ้ยแกดูสิจะทำอะไรอีกแล้วอ่ะแกทำอะไรอีกแล้วอ่ะ
ทำอะไรอ่ะพี่เปิ้ล
เปล่านะฉันไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ไม่ได้ทำร้ายเขาด้วยฉันแค่จะ
จะอะไรจะทำร้ายเขาอีกอะสิ
ไม่ใช่
แค่นี้ยังดังไม่พออีกเหรอพี่เปิ้ล
ไม่ใช่ฉันไม่ได้ทำอะไร
คนอะไรก็ไม่รู้ดีแต่สร้างภาพทั้งที่จิตใจแย่ขนาดเนี้ย
ใช่ ทำสิทำอีกสิคราวนี้ฉันจะประจานให้ดังกว่าเดิมแน่
ก็บอกแล้วไม่ได้ทำอะไร
อ้อมถ่าย
สี่ฉันเตรียมกล้องไว้ละ
ถ่ายเลยแก
ไม่ได้ทำอะไร
อ้อมดูนู่นมาแล้ว
กล้ามากกล้ามากที่มา
วันนี้ไม่เข้ามาทักว่าแก
พิชชี่ถ้าเป็นแกแกจะกล้าเข้ามาหรือเปล่าล่ะ
โอ๊ยเป็นฉันเนี่ยไม่มาแล้วอยาก
เมื่อไหร่พวกพี่จะหยุดพูดเรื่องพี่เปิ้ลสักที
ยาก
ไปสิดูมันสิดูอีเปิ้ลสิไปสิ
ทำไม่เสร็จนะขอด่วน
อันนี้ด้วยด่วนเหมือนกันขอวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าทุกคนพอดีอ้อมกับพิชชี่อ่ะ ไปทำบุญมาก็เลยซื้อผลไม้มาฝากจ้า
ใช่แล้วแล้วจำขอทานคนนั้นได้ไหมคนที่อยู่ในคลิปอ่ะปรีฉันกับพิชชี่จะซื้อขนมไปฝากเขาสนใจร่วมด้วยไหมล่ะ
สนใจ
เขาน่าสงสารมากเลยอ่ะ
ใช่เขาน่าสงสารมากเลยคลิปนั้นใช่ไหมจริงแหละ
แล้วน่าสงสารโดนทำร้าย
จริงจริง
รู้สึกผิดแล้วแต่ไม่มีใครให้โอกาสอยากหายไปจากโลกนี้ไม่อยากมีชีวิตอยู่ พิชชี่แกมาดูนี่ก่อนเร็ว
อะไรของแกใช่ผู้ชายฉันไม่ดูนะ
ยิ่งกว่าอีก
ว้ายตายแล้ว
ยังไม่ตาย
แก
เห็นไหมล่ะสิ่งที่พวกพี่ทำไปอ่ะรู้นะว่าที่เขาทำมันผิด แต่ถ้าเขาสำนึกผิดแล้วอ่ะพวกพี่ก็ควรให้อภัยให้กำลังใจไม่ใช่ไปซ้ำเติมเขาแบบนี้
หรือว่าเราจะทำเกินไปวะ
ทำไงดีวะแก
เราไปขอโทษพี่เปิ้ลกันไหม ไปสิ
พี่เปิ้ล
มีอะไรเหรอ
พี่เปิ้ล คือพวกเรา
โอ้ยพิชชี่แกก็พูดไปสักทีสิ
แล้วทำไมแกไม่พูด
อย่างที่แกพูดอ่ะ
พี่เปิ้ลคือเงี้ยนะพวกเราอ่ะขอโทษนะ
ใช่ที่พวกเราทำไม่ดีกับพี่เปิ้ลน่ะ
ไม่ต้องขอโทษพี่หรอก พี่ต่างหากที่ทำตัวเองอ่ะ พี่ต่างหากที่เป็นคนทำไม่ดี
แต่พี่เปิ้ลอย่าฆ่าตัวตายนะ
ใช่ใช่พวกเราขอโทษนะพี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลคนเราอะทำผิดพลาดได้ ถ้าเรารู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำเราก็ควรจะได้รับการให้อภัย
พี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วล่ะ ขอบคุณทุกคนนะ
จ้า
อ้าวมาพอดีเลยฉันน่ะขอโทษด้วยนะ ที่ทำไม่ดีไว้วันก่อนน่ะ
ไม่เป็นไร
ว่าจะขอโทษแต่ก็ไม่มีโอกาสได้พูดเลย อ่ะวันนี้มีของมาให้อ่ะงั้นเอาไปเลยนะ
โอเคไม่เป็นไรพี่เปิ้ลเดี๋ยวหลังไปทำบุญด้วยกันนะคะ
ได้เลยพี่ทำบุญ
โอเค เดี๋ยวไปด้วยกัน
เยอะเลย
ได้เลย